ทำความรู้จัก DP-20 อากาศยานไร้คนขับฝีมือคนไทย สำหรับใครที่ยังไม่เคยรู้จักอากาศยานบินไร้คนขับ หรือว่า UAV รุ่นนี้ ถูกพัฒนาขึ้นโดยกองทัพบกของไทย ร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ DTI เปิดตัวครั้งแรกในปี 2022 ก่อนเข้าประจำการในกองทัพบกไทย DP-20 คือผลลัพธ์ของแนวคิดการพึ่งพาตัวเอง ลดการนำเข้าเทคโนโลยีจากต่างประเทศ โดยมีสัดส่วนการผลิตในประเทศสูงถึงร้อยละ 80 นับเป็นตัวเลขที่โดดเด่นสำหรับ UAV ในด้านสมรรถนะ DP-20 มีปีกกว้าง 13.4 เมตร ยาว 6.5 เมตร รองรับน้ำหนักวิ่งขึ้นสูงสุด 750 กิโลกรัม ทำความเร็วได้ 150-180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บินต่อเนื่องได้นานสูงสุด 20 ชั่วโมง เพดานบินสูงถึง 20,000 ฟุต และควบคุมจากภาคพื้นดินได้ไกลกว่า 200 กิโลเมตร หัวใจหลักของภารกิจคือระบบกล้องตรวจการ EOIR ที่ใช้งานได้ทั้งกลางวันและกลางคืน พร้อมรองรับเทคโนโลยีเรดาร์ SAR หรือว่า Synthetic Aperture Radar สำหรับตรวจจับเป้าหมายในสภาพอากาศเลวร้าย ด้วยภาพความละเอียดสูง ภารกิจหลักครอบคลุมตั้งแต่การลาดตระเวนชายแดน การชี้เป้า และการประเมินผลการยิงร่วมกับหน่วยปืนใหญ่ ไปจนถึงการค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่เข้าถึงยาก ล่าสุดมีกระแสข่าวว่าอากาศยานไร้คนขับ DP-20 ถูกยิงตกบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าได้ทราบถึงการตกของอากาศยานไร้คนขับดังกล่าวแล้ว เป็นรุ่น DP-20 ซึ่งเกิดจากการที่ฝ่ายกัมพูชามีอาวุธต่อต้านอากาศยาน